มา เป็นการแสดงของทางพี่น้องชาวฝั่งลาวนะคะซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ได้นำการแสดงชุดนี้มาทำการแสดงเป็นการฟ้อนเกี้ยวพาราณสี เป็นการฟ้อนเกี้ยวพาราณสีนะคะกับ ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ซึ่ง
เป็นยังไงลูก หนาว
มันหนาวนะคะคิดอะไรไม่ออก
พูดไม่ออกนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญรับชมการแสดงชุดฟ้อนสาละวันค่ะ โอ้ยน้อ โอ้ นา โอ้น้ออายเอ๋ย มา แล้วสาละวันมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาไหน ไปวานอายเอ๋ย เอาเมื่อปลูกไว้บ้านพอสิได้จากเฮ็ดแนวเฮ็ดแนวนา โอ้น้ออายเอ๋ย ยามน้องมาเห็นหน้าอยากขอข่าวถามถึงแน่นอน สุขสบายดีบ่ได้อยากรู้ข่าวอายเอ๋ย น้องนี่มาเฝ้า มาเห็นหน้าอยากข่าวถามข่าวถามนะ โอ้ โอ้ ยนะ โอ้ยน้อ โอ้ นา โอ้น้อยเอ๋ยตั้งแต่มาลำก่อนสารวันให้มันคงไอเอ๋ย ขอเชิญอายและน้องมาลงก่อนเตี้ยก็ใส่กันใส่กัน นะ เบิ่งสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงให้คือหงเล่นน้ำอยากให้งามให้เตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยต่ำต่ำให้เตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงแล้วฟังน้องสิเดียวก่อนฟอนอ่อนๆเด้อชายสารวันฟอนอ่อนๆและเด้อสาวสารวันเฮามาฟอนน้ำกันให้เตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยต่ำต่ำให้เตี้ยลงต่ำต่ำเกี่ยวให้งามให้เตี้ยต่ำจำดิน เตี้ยลงแล้วลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นแล้วก็ฟ้อนอยู่ตรงตรงมารำวงนำกันเป็นหมู่เดินเป็นคู่สอดใส่มาลัยจากแผ่นไผ่ก็สมางามแท้นอรูปล่อล่อน้องอยากขอเมื่อน้ำตาดำดำเสียน้องบ่นอตาดำดำเสียน้องบ่นอโอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ นา โอ้น้อยเอ้ยยามน้องมาเห็นน้ำวังใสคือจากอาบลายดี บาดเธอมาหอดแล้ววังน้ำย่านเพิ่นไม้เพิ่นไม้นะ คือจากเมื่อน้ำอายย่านบ่อนนางนั้นมีตั้งแต่คอนเน ย่านบ่นอนนั้นมีตั้งแต่เสียนหาบ่อนเมียนกิ้งน้องย่านบ่มีบ่มีนา โอ้น้อยเอ้ยถ้าแต่มาถึงนี้ สาละวันเชิญก่อนเอ่ยขอเชิญอ้ายและน้องลงฟ้อนเชียร์ใส่กันใส่กันนะ สาละวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสาละวันอ่ะสาละวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสาละวัน สาละวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสาละวัน สาละวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสาละวันถอยหลังแล้วก็เส้นยิ้มหวานหวานไอ้บ่สงสารและสาวหมอลำบ่บ่ฮักน้องบ่บ่ฮักน้องบ่บ่ฮักน้องบ่ สาละวันขาเดียวขาเดียวขาเดียวสาละวัน สาละวันแขนเดียวแขนเดียวแขนเดียวสาละวันอ่ะสาละวันขาเดียวขาเดียวแขนเดียวสาละวัน แขนเดียวแล้วก็สั้นยิ้มหวานหวานไอ้บ่สงสารและสาวหมอลำบ่บ่ฮักน้องบ่บ่ฮักน้องบ่บ่ฮักน้องบ่ โอ้ยน้อง โอ้ นะ โอ้น้องเอ๋ยพอแต่มาถึงนี้สารวันสิลงก่อนท่านเอ๋ยขอแถมพรบาทายสิได้อยากตาลงตาลง ขอลาลง สาละวันลาลง ลาลงลาลงสาละวัน สาละวันลาลง ลาลงลาลงสาละวันลาลงลาลงสาละวัน ลาลงลาล สาละวัน โอ้ โอ้ ยนา